เร็วมากเลย ขายดีค่ะ คนทั้งหอมทั้งร้อนค่ะ ชอบยำ
โบราณหมูแผ่นแดดเดียวครับ
แต่ว่าสมัยก่อนไม้ละ3 บาท โอ้โหแม่ค้าลมควันเลยนะคะ ตลาดเช้าโฮมกัน ที่โฮม ตลาดโฮมเนี้ยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะ จะเป็นทั้งตลาดเช้าตลาดเย็น แต่ตอนปัจจุบันนี้เหมือนเปิดเต็มวันแล้วนะ เปิดตั้งแต่ตี 5เลยนะตอนนี้ จะกินอะไรดีนะ เช้านี้จะมาเลือก หาอาหารอะไรไปทานดีนะคะ เป็นตลาดเช้า ตลาดโฮมค่ะ แต่ว่าขายช่วงเช้าใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เอาไปดูว่าแต่ละร้านมีขายอะไรบ้างนะ เราเริ่มจากร้านแรกกันเลยโอ้ หอมจังเลยค่ะ <laughs> ร้านแรกเป็นร้านปาท่องโก๋นะทุกคน 5 ชิ้น 10 บาทค่ะ ว้าว มีเต้าหู้ด้วย น้ำเต้าหู้ กาแฟ ว้าว ของโปรดแสงเดือนเลย <laughs> เจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ ขอ2 กล่องคนเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้เนี่ยเจ้านี้อร่อยมาก โอ้ มีไก่ย่าง มีไก่ย่างด้วย เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะว่าจะมีอะไรที่สามารถ อุดหนุนไป กินได้เช้านี้นะ อันนี้จะเป็นกับข้าวสุกนะคะ ด้านหลังจะเป็นไก่ทอด เดินให้สุด เดินให้สุดนะ มีน้ำส้ม
แกงส้มต้มจืดมีค่ะ น้ำส้มใช้ครอบครัวจ้า
ปาท่องโก๋2 ร้านเลยเหรอคะเนี่ย อันนี้จะเป็นขนมหวาน มุมรวมของตลาดยามเช้า ที่นี่อยู่ที่ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินย้อนมาดูค่ะ
เอาซื้อมันมีขนมที่มัน
โอ้ มีข้าวต้มแบบโบราณด้วย ชื่ออะไรคะ
นมสดครับผม
หมูปิ้งนมสด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นโบราณไม่หวาน อันนี้เป็นนมสด
โอ้ มีโบราณด้วยโบราณคือตัวนี้เหรอคะ
นะครับโบราณจะไม่หวาน ครับผมถูกต้องเลยครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้หมูแผ่นโบราณหมูแผ่นแดดเดียวครับ
หมูแผ่นแดดเดียว
ครับผม
ไม่ผ่านแดดเลยมั้งแสงเดือนว่า
ตอนแรกผ่านครับ แล้วมันแข็ง
<laughs>
คือต้นตำรับจะผ่านแดด
อ่า
แล้วทีนี้มันแข็ง
ค่ะ
เราต้องมาปิ้งเอาผ่านไฟทีเดียวเลยแต่ชื่อมันก็ยังเป็นหมูแดดอยู่
ค่ะ หมูแดด หมูแดดเดียวนะคะหอมมากเลยนะยืนอยู่ตรงนี้หอมหอมสุดๆเลย <laughs> โอ้มีข้าวเหนียวด้วยเหรอคะ
ครับ
ห่อละกี่บาทคะ
ห่อละ5ครับผมไป
ห่อละ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
โอ้โหแม่ค้าลมควันเลยนะคะ <laughs> ทุกคนแม่ค้าลมควันเลย <laughs> แม่ค้าคนสวยลมควัน แม่ค้าต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย <laughs> มีอะไรบ้างคะเนี่ย มีตับย่างมี ไก่นะคะเป็นประเภทไก่ค่ะเจ้านี้ไม้ละกี่บาทละคะคุณป้า
5 บาทค่ะ
ไม้ละ5 บาทแล้วเป็นหมูปิ้งโบราณใช่ไหมคะหรือว่านมสดคะ
จ้ะ โบราณค่ะ
เนี่ยทุกคนดู ตลาดโฮม ร้านนี้เขาจะขายเฉพาะช่วงเช้านะคะ ขายให้กับนักเรียนหรือว่าคนที่ทำงานแบบงานประจำ ที่จะต้องออกแต่เช้านะ สมัยโน้นตอนลูกแสงเดือนเด็กๆก็แวะซื้อนี่แหละ โอ้แม่ค้าหยิบไวมากเลยชำนาญมากเลย <laughs> ว้าวนี่แหละค่ะวิถีชีวิต ตลาดโฮม ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ท่านไหนมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันนะทุกคนนะ มาฝากท้องได้เลยค่ะ ยืนอยู่ใกล้ๆนี่หอมมากเลยทุกคนทั้งหอมทั้งร้อนค่ะ <laughs> แม่ค้าอึดมากเลยนะ <laughs> กว่าจะได้เงินเนาะ
ทำจนชินค่ะ
ชื่อ Home Garden View นะคะแต่เขาเรียกสั้นๆว่าตลาดโฮม บรรยากาศยามเช้านี่ค่ะ แสงเดือนมาถึงก็7 โมงกว่าๆแล้วนะคะ เนี่ยดู เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาตะลุยตรงนี้กันอ๋อ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสระค่ะเขาเรียกว่าสระครกนะคะ ตรงนี้ลอตเตอรี่ด้วยนะ แล้วก็ได้มาแล้วจ้า <laughs> ไปกินกัน ช่วงเย็นแล้วค่ะ 5:20 น. 17:20 น.นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วก็จะมาตามนัดค่ะมาตลาดเย็นค่ะ เนี่ยค่ะตลาดเย็น ตรงนี้เป็นลานจอดเนาะ ตลาดโฮมตอนช่วงเย็นค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว 17:20 น.ไปตลาดกันจ้ามาตามนัดค่ะไปลุยตลาดกัน <laughs> มีทั้งหมดกี่ซอยไม่รู้นะคะ ไม่มั่นใจเดี๋ยวก็จะเดินไปทีละซอยนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนตามมาค่ะ มาตลาดสด ช่วงเย็นกัน โอ้มีปลาดุกย่างด้วย มันต้มมันอะไรคะแบบเนี้ย มันอะไรคะแบบนี้ <laughs> ไม่เคยกินเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเป็นร้านค้าขายตัวนั้นติดริมถนนริมสระ เป็นร้านแรกที่เราเป็นซอยแรกที่เราเดินมา โอ้มีไก่ด้วย ไก่วิเชียรบุรี ไก่วิเชียรบุรี
ไปซื้อถ่านให้หน่อยไม่มีถ่านถ่านจะหมดแล้วนะ
ว้าว ไปดูสิ เป็นเสื้อผ้า สวัสดีครับ <laughs> โอ้มีกำไรด้วยกำไรกำไรกำไร ชอบกำไรชอบกำไร โอ้ร้านนี้ขายดีเชียว ตัวละ20 บาท แถวที่2ก่อนดีกว่าเดินไปทีละแถวเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> ลูกชิ้น FC แสงเดือนนะ ร้านผลไม้ สวัสดีค่ะ ร้านกับข้าวสุก
ไม่เหนียวค่ะรับรองได้
เดี๋ยว โอ้วันนี้เราจะได้อะไรไปกินดีนะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น ผัก มีร้านขายหมูสดด้วยค่ะไปเป็นซอยที่3ค่ะ ปลาทู เรามาช่วงนี้ก็ตลาดก็จะคึกคัก มีกับข้าวสุกเยอะ ที่4ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้โฟกัสซื้ออะไรนะคะก็จะเดิน ไปเรื่อยๆว่ามีอะไรน่าสนใจเอ๊ะร้านข้าวโพดต้มกับมันเจ้านี้ไม่มา เป็นร้านประจำที่แสงเดือนซื้ออยู่บ่อยๆ โอ้มีขนมครกด้วย สุดซอยที่อะไรวะคะ1 2 3สุดซอยที่4แล้วทุกคน ปลาสดๆก็มีขายนะซอยที่5นี้จะมี FC แสงเดือน สวัสดีคุณลุง <laughs> สวัสดีค่ะป้า โอ้โหกำลังย่างใหม่ๆเลยเนาะ มีเพลงฟังเพราะดีเนาะป้าอยากได้กล้วย แบบไม่เละมากค่ะ
กล้วยเนี่ยกล้วยหนับๆใช่ไหม
ค่ะ เอาแบบไม่เละมาก
ใช่ค่ะ
ทับแล้วก็ตัดเลยค่ะป้า
จ้า
<laughs> คุณป้าเป็น FC แสงเดือนพาทัวร์นะคะเป็น FC มานานแล้วด้วย
เดี๋ยวก็เด้งขึ้น
<laughs> ช่วงนี้พาลันลาตลาดค่ะร้านประจำแสงเดือนนะคะก็จะสั่งยำปลาดุกฟูค่ะ ร้านนี้ทำอาหารอร่อย
โฆษณาให้หน่อยค่ะ
ชอบยำปลาดุกฟู อ่ะนั่นไงเจ้าของร้านอีกคนนึง แอบทำอะไรคะเจ้าเอ แอบโดบใช่ไหมเนี่ย แอบอ๋อนึกว่าแอบโดบแก๊กเก๊กหวย I love you I love you เลย นึกว่าแอบโดบเก๊กหวยนะคะ โอ้ร้านนี้อร่อยอร่อย มีเสียงเพลงเพราะๆด้วยนะคะร้านเนี้ย <laughs> ขยันจังเลยค่ะ <laughs> โทรสั่งได้ไหมคะร้านเนี้ย
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรเนี่ย
0857356018 ร้านทิติรัตน์ปลาแซ่บร้านนี้ปลาหมึกย่าง เฮียเจ็ดชอบ ร้านนี้คอหมูย่างอร่อย สวยด้วยอร่อยด้วย
ไม่ต้องถ่ายแม่ค้านะคะเดี๋ยวคนจะตกใจเอา
โอ้ยแม่ค้าสวยแม่ค้าสว้ย
โอ ย สวยไม่สู้คนซื้อเลยคะแม่ค้าอาย
<laughs> โอ้โหหั่นเร็วมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ขายดีๆค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยหมูเต๊ะหมูเต๊ะ ซี่โครงไก่ไอเนี้ยไก่ทอดหาดใหญ่ ไปถึงหาดใหญ่ยังไม่ได้กินเลย <laughs> น้ำผลไม้ปั่น มัน ปลากายทอดมันปลากายสวัสดีค่ะแม่ส้ม ผู้ช่วยไปไหนคะ
ช่วยไปโรงเรียนผู้ช่วยพ่อเนี่ยไปเมื่อกี้
โอ้ คุณพ่อไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
<laughs> ทิ้งแม่นับเงินอยู่คนเดียว
โทรศัพท์ไง
ขาหมูเจ้านี้อร่อยสุดในตลาดโฮมจ้า ค่ะ อันนี้ผัดหมี่ตอนนี้ขึ้นราคาเป็น20 บาทแล้ว ซอยที่6ค่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เขาทำสวยจัง โอ้ ร้านเต้าหู้ ร้านใหม่อะค่ะ อ้าวมาอยู่นี่แล้วเหรอคะ แล้วทำไมถึงได้ย้ายมาอยู่นี่อะคะหนูนึกว่าเจ้าใหม่หนูมองหน้าคนขายอยู่
อะไรหนี
เขาไล่หนีอะคะ
ตอนนั้นอุบัติเหตุเลยหยุดไปปีนึงอ่ะ
โอ้ค่ะค่ะ โอ้ ว่าอยู่ ค่ะด้อมๆมองๆอยู่เจ้าประจำเราเปล่าวะ <laughs> ดีเขาจะอยู่ล็อกที่7ค่ะแต่เนี้ยเขาย้ายมาอยู่ล็อกที่6คือไม่ได้มานานมาก <laughs> ร้านก๋วยจั๊บยวนเจ้านี้อร่อย ก๋วยจั๊บน้ำข้นแสงเดือนจะทานเจ้านี้ ขนมปังหน้าหมู มีอันไหนถูกใจมั่งไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวสำเร็จนะโซนนี้กับข้าวสุกแล้ว พร้อมรับประทาน มีห้องน้ำบริการด้วยค่ะ ที่ตลาดแห่งนี้ ต่อไปซอยที่7ทริมโอ้โหเขาทอดอะไรเนี่ย ทอดเห็ดค่ะ ทอดเห็ดเข็มทอง ซอยที่7มีขนมครกด้วยผลไม้สด แก้วมังกรกิโลละ40 บาท40 บาท โซนนี้ก็จะเน้นไปทางผลไม้ค่ะ โอ้เจ้านี้กุยช่ายทอด หมูทอดที่8ค่ะ ที่มองเห็นนี้จะเริ่มมีเสื้อผ้าแล้วก็เหมือนจะว่างๆหน่อยหนึ่ง เหมือนจะเล็กๆแต่ว่ามีหลายซอยเลยนะคะ มองไปทางซ้าย คึกคักมากเลย นี้ก็จะชนประตูห้องน้ำพอดีเลยซอยที่8ส่วนซอยที่9ก็จะเป็นแบบนั้นเลย แบบนั้นที่เห็น รวมทั้งหมดมีทั้งหมด9ซอย9ช่องทางเดินมีห้องน้ำบริการ5 บาทนะเป็นซอยสุดท้ายซอยที่9ค่ะ โอ้มีร้านทำเล็บด้วย โอ้ ทำเล็บเจล99 บาท มีขายของ gift shop ด้วย ทะลุเรียบร้อย แล้วเราเดินไปดูข้างๆกันค่ะ ข้างตลาดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้ มาลงมา หันมองดูที่ตลาดเนี่ยค่ะ ตลาดเป็นแบบนี้ ตลาดชื่อเต็มๆว่า Home Garden View นะคะ หรือว่าเขาเรียกกันสั้นๆว่าตลาดโฮม ตัวนี้เขาจะขายกันช่วงบ่ายลงเย็น แต่ว่าเย็นก็จะคึกคักแบบนี้เลยอะค่ะ ด้านโน้นที่มองเห็นนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ก็จะมีสากครกนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาดโอ้เดินมาทั้งหมด8ซอย9ซอย โอ้เยอะจริงๆ เนี่ยค่ะ <laughs> เดินออกกำลังกายได้เมื่อยดีจริงๆ ได้เหงื่อ ด้านหน้าก็จะเป็นอาคารอย่างนี้ ก็จะเป็นตลาดตรงที่แสงเดือนเดินมาตอนเช้าก็ตรงนั้นนะคะ มาตอนเช้าเลย เนี่ยแหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลตลาดโฮมการ์เด้นวิว
ร้านยายหอยผักสด
ผักสด มาเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง5 ทุ่ม
ถึง5 ทุ่ม <laughs> แล้วเราตลาดเขาเปิดจริงๆกี่โมงคะ
ตลาดนะค่อยเปิดแต่ ยายมาเปิดตลาดให้เขา
เนี่ย
อันนี้
แล้วเริ่มขายจริงๆช่วงเย็นนี่กี่โมงคะ
ว่างประมาณ2 โมงแหละแต่วันนี้มาเปิดมาแล้ว
บ่าย2 โมง
2 โมงเช้าเนี่ย
2 โมงเช้าก็เปิดแล้ว
แต่ว่านี่มาตลาดตุลาก็มาอยู่นี่เลยไง
อ๋อค่ะแล้วเจ้าอื่นๆล่ะคะเขามาขายกันกี่โมง
เอาผักทุกมาบ่าย
บ่ายอ๋อข้าวซุกจะมาช่วงบ่ายๆนะคะ
บอกเขามาอุดหนุนหนึ่งเลยแม่ค้าใจดี
เชิญชวนเข้ามาซื้อเยอะๆหน่อยค่ะ
เชิญมาชวนตัวยายหอยเลยแจกแถมขายอยู่เพื่อสังคม ขายไหมเนี่ยขายเพื่อสังคม
<laughs> ค่ะมาซื้อนะคะที่ตลาดโฮม
เนี่ย ขายก็ไม่ว่าเสียน้ำไม่ได้บอกเขา
<laughs> ภาษาโคราชโดยแท้เลยนะคะ โอ้เดินออกมามืดตะลึดตะตือเลย มืดตะลึดตะตือ กลับแล้วค่ะ หนักแล้วได้เยอะได้เยอะเลย สวยจังเลย วิวตลาดสวยดีนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเดินออกมาจากตลาด เริ่มมืดตื้อๆแล้วจ้า ที่ช็อปมาเยอะแยะนะคะนี่เป็นบางส่วนนะ เราก็จะกลับแล้วนะทุกคน ก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แสงเดือนพาทัวร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะพาลันลาที่ตลาดค่ะ ตลาดในโคราชก่อนเนาะ มองซ้ายมองขวา